เอาละครับทุกคนก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนังใน channel วันนี้ก็ มาเล่นเกมเดิมอีกแล้วสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Titan Tribute Game ตบมือ ไม่มีใครตบตบเองนี่แหละไปไปวันนี้เรามีหัวข้อก็ในวันนี้ก็คือเราจะมาสู้กับแอนนี่กันนะครับ ก็เป็นผู้ถือครองไททันเพศหญิงนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปเลยครับบาย โอเคครับ เราเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ ก็จะเป็นด่านป่านะ เนี่ยด่านป่า เนี่ยครับทุกคน นี่ ป่า แล้วก็เจ้าตัวแอนนี่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ ก็จะไม่ใช่ผมเหลืองนะแต่เป็นผมดำเหมือนมิกาสะเลยนะไททันมิกาสะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วแบบเราตัวที่เราจะใช้สู้ก็มีน่าจะเป็นเอเลนนะ นี่เอเลนยีเกอร์ นี่ ตอนแรกมันยังไม่เดินนะแต่มันก็เดินเนี่ยรอมันโหลดเสร็จเรียบร้อยมันหันมาละ พร้อมพุ่งใส่ ไปครับ สำหรับเราจะไม่ใช้ตัวธรรมดาตัวไททันเอเลนธรรมดาสู้นะเราจะใช้เอเลนร่างลาวานะผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าเอเลนร่างนั้นว่ามันเป็นร่างที่หายสาบสูญนะฮะ มาพร้อมแล้วกดแปลงร่าง หายแล้ว โอ้มันหล่นนะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาละครับทุกคนเมื่อกี้ก็เผลอเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ ก็เราก็จะบินเล่นไปก่อนแล้วกัน
Okay.
บินเล่นๆไปก่อน รอครูดาวแปลงร่างมา จะตาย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  ไป let's go เราจะแปลงร่างกันบนต้นไม้นะทุกคน ฟืบ แล้วมันมาแล้วทุกคนเอามาติดต้นไม้เอามาติดต้นไม้ทุกคน มาติดต้นไม้ ก็ขอถือวิสาสะตอนนี้แปลงร่างเลยแล้วกัน เสียงมันก็จะดังๆหน่อยทุกคนขออภัยด้วยแล้วกัน มาแอนนี่ พร้อมที่จะสู้กับเธอแล้วอือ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  อือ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  อือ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 ตอนนี้เราได้เปรียบมาทุกคนเพราะว่าแอนนี่ติดบั๊ก เดี๋ยวต่อยสัก2-3 ทีเดี๋ยวมันก็ตายแล้วมั้งผมนี่แหละตาย
Man, I'm dead.
โหอุตส่าห์ได้บักแล้วแท้ๆทุกคนเป็นไปได้ยังไงชัดเนี่ยนะเอเลนผู้นี้เนี่ยนะแพ้เป็นไม่ได้เอาใหม่ทุกคนมาเอาใหม่จริงๆผมว่าจะเป็นคลิปสั้นๆนี่น่าจะคลิปยาวแล้วนะเนี่ย เอาเถอะมันน่าจะสู้ไม่ยากมากหรอกทุกคน ฟืบ ไปเฮ้ยฟืบ เฮ้ยเฮ้ยตาย มาครับทุกคนพร้อมแล้วอีกรอบหนึ่งมา คราวนี้ผมจะไม่แพ้ แอนนี่เข้ามาเลย หยอโอลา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 โอ้จะตายจะตายจะตาย ผมสู้ไม่ค่อยถนัดเลยทุกคนต้นไม้มันบัง ลาโอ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 ้ย ตายจะตายจะตาย ปุ๊บ ปุ๊บอื้ออื้ออื้อ เฮ้ย อื้ออื้ออื้อ เฮ้ยเรียบร้อยทุกคนชนะแล้วทุกคน ชนะแล้วนะแอนนี่ชนะแล้วนะชนะแล้วนะ ตอนนี้มันก็เรียกไททันทุกตัวมาลุมกินมันนะฮะกินโต๊ะจีนนะฮะ พวกวิปริตพวกวิปลาสก็จะมานะฮะเดี๋ยวสรุปว่าเคลียร์เว็บนี้ชนะแล้วนะทุกคน เนี่ยแบบเนี้ยชนะแล้วนิดเดียวแป๊บเดียว เอาจริงมันก็แป๊บเดียวแหละทุกคนแต่ว่าคือมันสู้ยากนะทุกคน มันต้องใช้อาศัยบักช่วยอะไรพวกเนี้ยนะทุกคนถ้าไม่บักกว่านี้ก็ต้องแปลงร่างบนต้นไม้นะ อะไรฮะอะไรอะไรอะไรฮะ อะไรเอออะไรอะไรเอาเฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ นี่ยังไม่เป็นไรก็ปิวไปซะ นี่ ระหว่างนี้เราก็ต้องเคลียร์ไททันนะฮะ เรียบร้อยชนะแล้วเย้ ดีใจด้วยกับตัวเอง ดีใจจริงๆ เอาละครับทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้ละมั้งอาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าเกมนี้มันสู้กับแอนนี่มันจริงๆผมก็สู้มา 3-4 รอบแล้วเพราะว่าโปรแกรมอัดไมค์มันไม่ค่อยดีนะทุกคนก็ ขออภัยไว้ตรงนี้นะฮะเผื่อมันจะจบเร็วไปหน่อยเพราะว่าถึงยังไงมันก็ต้องจบเร็วแล้วทุกคนเพราะว่าผมใช้บั๊กช่วยด้วยนะถ้าลองไม่ใช้บั๊กนี่ก็คือสู้ไม่ได้จริงๆนะ คือมันโหดมากเลยนะทุกคน คือกว่ามันจะแบบ กว่ามันจะฆ่าได้บางตัวบางทีนะ มันก็ยากจริงๆแปลงร่างเลย เออเออ เออเอาแหละสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกัน นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยไว้มาดูกันใหม่แล้วกันนะฮะ คลิปนี้อาจจะลงวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าด้วยความขี้เกียจของคนตัดนะฮะ ก็คือผมนั่นเอง <laughs> ฮ่าช่วงนี้ก็เล่นแต่ ROV นะ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับ Titan Tribute Game ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ผมว่ามันมีในโมชั่นมือถืออยู่นะ ลองไปหาโหลดเอากัน มันมีพวกไททันเอเลนด้วย เอาเป็นว่าผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายจ้า